เรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สูญเสียการได้ยินจากอุบัติเหตุระหว่างการตามล่าคนร้าย ซึ่งภายหลังการพักฟื้นตัว เขาต้องเข้าไปพัวพันกับคดีฆาตกรรมสุดอันตรายอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เขาได้รู้จักกับพยานหูหนวกคนสำคัญในคดีนี้ ที่กำลังตกเป็นเป้าหมายของเหล่าวายร้ายที่ต้องการจะฆ่าปิดปาก ทั้งสองจึงร่วมมือกันสู้และหนีตายจากองค์กรค้ายาสุดโหดนี้ เรื่องราวจะเป็นแบบไหน เรามาดูเนื้อหาของหนังเรื่อง The Silent Hour ปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ เรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่ชอ ซึ่งเขานั้นตื่นไปออกกำลังกายตั้งแต่เช้า ก่อนที่จะกลับมาบ้าน แล้วก็ชงกาแฟ แล้วก็แต่งตัวเป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไป โดยชอนั้นน่ะมีลูกที่ชื่อว่าแซม แซมได้โทรหาเขาก่อนที่เขาจะรับปากลูกว่าเขาจะไปงานแสดงของลูกอย่างแน่นอน แล้วก็ให้ลูกถามแม่ให้หน่อย ให้พ่อเอาอะไรไปไหม แล้วเขาก็ให้บอกกับลูกไปว่า เขามีของขวัญเซอร์ไพรส์ไปให้ด้วยล่ะ ซึ่งมั่นใจได้ว่าลูกจะต้องชอบแน่นอน ซึ่งในตอนนี้ชอกับภรรยานั้นได้หย่ากันแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังคงคอยดูแลลูกอยู่ แล้วชอก็ได้มาทำงานก่อน โดยมีดักซึ่งเป็นเพื่อนที่เป็นคนขับรถมารับ โดยชอนั้นน่ะทำงานเป็นตำรวจ แล้วดักก็ได้บอกกับชอว่านายต้องใจเย็นๆหน่อยนะ นายจะระห่ำแบบเดิมไม่ได้แล้ว เพราะเขาจะตกงานเอา ก่อนที่รถจะมาจอดที่โกดังขนส่งสินค้าทางทะเล แล้วดักก็ได้บ่นว่านายไม่รู้หรอกว่าค่าใช้จ่ายฉันน่ะมันเยอะมากแค่ไหน ค่าเทอมลูกก็แพง ฉันจะตกงานเพราะความบ้าระห่ำของแกไม่ได้เด็ดขาด ก่อนที่ทั้งคู่จะเข้าไปในโกดัง ชอก็บอกว่าถ้าหมายจับมาเร็วกว่านี้เราตามไปจับมันที่บ้านได้ไปนานแล้ว ไม่ต้องมาถึงที่นี่หรอก แล้วชอก็เดินเข้าไปหาคนงานขนส่งคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจิมมี่ แล้วชอก็บอกว่าพวกเรามาจากแผนกฆาตกรรม แล้วก็สั่งให้เขามาหา แต่มันก็ไม่ยอม แล้วจิมมี่ก็ก้มไปหยิบปืนที่ใส่อยู่ในถุงเท้าของเขา ชอก็ตะโกนว่าอาวุธ แล้วจิมมี่มันก็ได้จับคนงานมาเป็นตัวประกัน ดักจึงไล่ให้ทุกคนถอยออกไป แล้วจิมมี่ก็สั่งให้ทั้งคู่ทิ้งปืน ก่อนที่มันจะโยนตัวประกันทิ้ง แล้วก็รีบวิ่งหนีไป ชอก็ได้วิ่งตามมันไป ชอวิ่งตามมันไปเรื่อยๆ แล้วก็นับกระสุนของมันตลอดว่าจะหมดหรือยัง ก่อนที่เขาจะเข้าไปในซอกโกดังเพื่อตามหาตัวมัน แม้มันจะยิงเขา แต่เขาก็ยังหลบออกมาได้ แล้วชอก็ได้โผล่ออกมา จิมมี่ยิงเขาไป แต่ก็ไม่โดน ทำให้ลูกกระสุนหมด จิมมี่เลยโยนปืนใส่แล้วก็รีบวิ่งหนี ชอได้วิ่งตามมันไป จนจิมมี่นั้นน่ะวิ่งออกมาถนนแล้วก็ถูกรถชน ส่วนชอนั้นก็ได้วิ่งไปชนกระจกรถ แล้วก็ล้มลงจนหัวเขาฟาดไปกับพื้นปูน จากนั้นเขาก็หมดสติลงไป ภาพตัดกลับมาตอนที่ชอกำลังวิ่งแล้วก็อาบน้ำซึ่งในตอนเนี้ยเขากลายเป็นคนหูหนวกและต้องใส่เครื่องช่วยฟังตลอดเวลาไปแล้วและมันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปตลอดกาลเครื่องเสียงที่อยู่ที่บ้านก็ไม่ได้ฟังอีกต่อไปแล้วแล้วก็ทำให้เขาต้องถูกส่งไปทำงานออฟฟิศซึ่งเขาก็ทำแทบจะไม่เป็นและในตอนนั้นแซมซึ่งเป็นลูกของเขาก็ได้วิดีโอคอลมาโดยแซมนั้นน่ะได้คุยภาษามือกับเขาซึ่งเขาก็พยายามถอดความหมายที่ลูกสื่อสารมาแล้วเขาก็ต้องเรียนรู้การใช้ภาษามือใหม่เหมือนกับเด็กแล้วแซมก็บอกให้พ่อมางานในสัปดาห์หน้าแต่ชอก็กระอักกระอ่วนเพราะเขาอ่ะไม่อยากไปเจอกับคนเยอะๆเพราะจากการที่เขาหูหนวกทำให้เขาเสียความมั่นใจที่จะพบกับผู้คนแล้วเครื่องช่วยฟังก็ส่งเสียงดังออกมาจนเขาต้องถอดออกแล้วก็ไม่สามารถฟังลูกพูดได้ ก่อนที่ชอจะมาหาหมอที่สำนักงานตำรวจแล้วหมอก็บอกว่าหูชั้นในของเขาอ่ะเริ่มเสียหายมากขึ้นแล้วก็บอกว่าจะถูกหักเงินเดือนซึ่งตอนแรกอ่ะเงินเดือนเขาเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดือนหน้าก็จะเหลือเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วหมอก็บอกว่าเธอไม่รู้เลยว่าถ้าผ่านเวลาไปความเสียหายจากหูของเขาจะแย่ไปกว่านี้หรือเปล่าแล้วหมอก็ทดสอบความรู้ภาษามือกับเขาแล้วหมอก็ได้เตือนอีกว่าถ้าเขาเกิดฟังเสียงที่ดังมากๆอีกก็จะทำให้หูของชอนั้นน่ะเสียหายไปมากกว่าเดิมก่อนที่ชอจะออกจากห้องไปก่อนที่จะกลับไปทำงานภาคสนามอีกครั้ง เมื่อมาถึงหน้างานเพื่อนนักสืบของเขาที่ชื่อว่าลินส์ก็ได้มาหาชอแล้วก็เล่าเรื่องงานให้ฟังว่ามีพ่อค้ายาระดับกลางถูกฆ่าตายแล้วเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานก็รายงานว่ามีการยิงกันตั้งแต่เมื่อคืนชอได้มาถามคนที่เจอเหตุการณ์คนแรกซึ่งเขาอะเป็นคนไร้บ้านเขาก็บอกว่าผมจะหาที่นอนแล้วก็มาเจอคนตายโดยชอพยายามฟังแต่เขาก็ฟังไม่ออกเพราะหูที่หนวกจนเขานั้นน่ะต้องเดินหนีไปแล้วก็ถอดเครื่องช่วยฟังออกมาแล้วก็กลับไปกินเหล้าที่บาร์เพราะผิดหวังที่ทำงานไม่ได้ แล้วดักก็ได้มาหาเขาที่บาร์ชอได้ระบายออกมาแต่ดักก็บอกว่าอย่าไปคิดมากนะตำรวจพิการในกรมมีตั้งเยอะแล้วก็ถามว่านายจะเกษียณหรอนายบ้าหรือเปล่าเลือดตำรวจมันอยู่ในตัวของนายชอก็บอกว่าเราจะให้ฉันทำอะไรได้แต่ดักก็บอกว่ามีเบาะแสเรื่องการยิงกันของพ่อค้ายาจากสาวใบ้คนหนึ่งแล้วล่ามภาษามือของกรมจะมาอาทิตย์หน้าอยากให้นายมาช่วยเราหน่อยแล้วเราก็อยากได้นายกลับมาทำงานภาคสนามอยากให้นายเอาไปลุยอีกครั้งแบบคู่หูเหมือนเดิมชอบอกว่ามันอยู่นอกเวรแถมเขาก็ไม่มีปืนแล้วภาษามือก็ยังห่วยอยู่เลยดักก็บอกว่าไม่เป็นไรแล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าพยานที่เป็นคนใบ้นั้นน่ะมีชื่อว่าเอวาเธอได้เห็นการฆาตกรรมแล้วก็อยากให้ชอไปหาข้อมูลจากเธอ ดักบอกว่าเธอเป็นเด็กยุคใหม่ใจเย็นในการคุยกับเธอหน่อยแล้วทั้งสองคนก็ได้ไปหาเธอซึ่งเอวานั้นน่ะกำลังเก็บข้าวของอยู่ชอได้แนะนำตัวว่าเขาเป็นล่ามมาสอบปากคำซึ่งภาษามือของเขาก็อ่อนเอามากๆจนเธอบอกว่าฉันต้องการล่ามมืออาชีพแต่เขาก็บอกว่าเขากำลังเรียนรู้จนเธอนั้นน่ะใจอ่อนแล้วก็ยอมให้เขาเข้ามาในบ้าน เอวาเล่าว่าทุกคนในอพาร์ตเมนต์ถูกไล่ที่ก่อนที่จะถามเรื่องเหตุฆาตกรรมเธอเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นช่างภาพซึ่งในคืนนั้นเธอออกไปถ่ายรูปตอนกลางคืนแล้วก็เห็นคนทะเลาะกันเธอเลยถ่ายรูปเอาไว้แล้วก็เอาคลิปไปให้ตำรวจดูซึ่งพวกค้ายาได้เถียงกันก่อนที่จะยิงกันทิ้งและเธอก็ถามว่าถ้าเธอขึ้นให้การตำรวจจะรับรองความปลอดภัยเธอได้ไหมตำรวจก็บอกว่าได้สิจากนั้นตำรวจก็ได้ขอโทรศัพท์ของเธอมาเป็นหลักฐานก่อนที่ชอจะเข้าไปในห้องน้ำเพื่อเช็คเครื่องช่วยฟังของตัวเองซึ่งเขาก็ได้เห็นยาอะไรบางอย่างอยู่ในห้องของเธอแล้วเขาก็เข้าไปในห้องของเอวาซึ่งมันมีรูปถ่ายอยู่เยอะมากและเอวาก็ได้เข้ามาบอกว่าขอบคุณมากนะที่ช่วยเธอ แล้วชอก็เอาข้อมูลเรื่องยาในห้องน้ำมาบอกกับดักดักก็บอกว่าเธอนั้นน่ะเคยเข้ารับการบำบัดยาเสพติดและพวกเขาก็คิดว่าในคืนนั้นเธอไม่ได้ออกไปถ่ายรูปแล้วพวกเขาก็ได้ออกไปจากอพาร์ตเมนต์ของเธอแล้วก็กำลังเดินทางกลับกรมโดยชอนั้นน่ะได้ลืมมือถือเอาไว้ที่ห้องน้ำของเอวาซึ่งภาพพักหน้าจอของเขามันเป็นรูปของเขาแล้วก็ลูกสาว ส่วนชอที่กำลังกลับนั้นสัญญาณหูฟังก็ขาดไปเขาก็รู้ว่าเขานั้นน่ะลืมมือถือที่บ้านของเอวาและในตอนนั้นเองก็ได้มีพวกมาเฟียกลุ่มหนึ่งได้มาที่บ้านของเอวาพวกมันน่ะกำลังไขเข้าไปในบ้านของเธอแล้วก็เข้าไปจับตัวเธอเอาไว้ซึ่งในขณะนั้นชอได้กลับไปที่บ้านของเธอแล้วก่อนที่จะพบว่ามีคนเฝ้าอยู่ที่หน้าบ้านเขาจึงเข้ามาหลบที่บันไดหนีไฟชอจึงปีนขึ้นไปชั้นบนก่อนที่จะลงมาจากบันไดด้านนอก ซึ่งมาเฟียได้มาคุยกับเอวาแล้วก็มาบอกเอวาว่าพวกเราไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายเธอแล้วชอก็มาเห็นเธอกำลังโดนมาเฟียถามข้อมูลอยู่มาเฟียถามเธอว่าวิดีโอที่เธอถ่ายนั้นน่ะมีสำเนาที่ไหนไหมแล้วมีคนเห็นวิดีโอนอกจากเธอไหม เอวาก็บอกว่าไม่มีและมันก็สั่งให้ลูกน้องเอาเธอกดไว้กับโซฟาแล้วก็จะฉีดยาให้เธอตาบอดชอก็พุ่งทะลุกระจกเข้ามาแล้วก็หยิบปืนบนโต๊ะเอาไปขู่พวกมันแล้วก็ยิงปืนขู่มันส่วนไอ้คนที่เฝ้าประตูมันได้เข้ามาข้างในแล้วก็ยิงทันทีแล้วชอก็ได้ยิงสวนมันไปก่อนที่ชอจะยิงมันโดนไปหนึ่งคนแล้วเขาก็พาเอวาหนีลงบันไดไปก่อนที่จะเข้าไปในอาคารอีกครั้งขณะที่พวกมันกำลังไล่ยิงทั้งคู่ชอก็ได้มาหลบอยู่ก่อนที่จะเข้าไปที่ห้องห้องหนึ่งซึ่งพวกมันก็ได้ไล่ตามหาพวกเขาที่อยู่ในอาคาร ซึ่งห้องที่ทั้งคู่หลบมามันเป็นห้องของเด็กก่อนที่ชอจะมาบอกให้เอวาใจเย็นทุกอย่างจะผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วเมสันหัวหน้ามาเฟียก็ได้สั่งให้หมอมาดูอาการของแองเจิลลูกน้องของเขาที่ถูกยิงและพวกมันก็วางแผนกันว่าจะปิดทางเข้าออกก่อนที่เอวาจะถามชอว่า พวกมันน่ะรู้ที่อยู่ของฉันได้ยังไงชอก็บอกว่าในกรมตำรวจอาจจะมีหนอนบ่อนไส้และผมรู้ว่าในคืนนั้นน่ะคุณไม่ได้ออกไปถ่ายรูปคุณออกไปหายาเสพแต่เอวาก็บอกว่าเธอไม่ได้ใช้ยาแล้วแต่เขาก็บอกว่าผมเห็นยากันโอเวอร์โดสในห้องน้ำแต่เอวาก็ได้อธิบายว่าคนเราอะเลิกขาดทีเดียวไม่ได้หรอกเอวาก็บอกอีกว่าคืนนั้นน่ะฉันแค่ออกไปฉลองเพราะรูปถ่ายของฉันเพิ่งถูกจัดแสดงฉันเลยออกไปดื่มนิดหน่อยแล้วชอก็ถามว่าเหตุเกิดสองวันแล้วทำไมถึงเพิ่งจะโทรไปแจ้งตำรวจเอวาก็บอกว่าเธอกลัวเพราะหนึ่งในคนตายเป็นคนปล่อยยาให้กับฉันชอก็บอกว่าเราต้องหามือถือของเขาให้เจอก่อน แล้วในตอนนั้นก็มีหมอเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ตามปกติส่วนชอก็ได้มาหาคนที่เหลือเขาถามเอวาไปว่าคนที่ชื่อดันเต้ที่เปิดเพลงเสียงดังลั่นอพาร์ตเมนต์อยู่ที่ชั้นสี่ใช่ไหมเดี๋ยวเขาจะไปช่วยเอง แล้วในตอนนั้นน่ะหมอก็ได้เข้ามารักษาแองเจิลแล้วเธอก็บอกข้อตกลงในการทำงานของเธอให้เมสันได้รับรู้ก่อนที่เธอจะไปช่วยเขา ส่วนทางด้านเอวานั้นเธอกำลังโบกมือไปที่คนที่อยู่บริเวณตึกฝั่งตรงข้ามเพื่อขอความช่วยเหลือให้เรียกตำรวจให้หน่อยแต่เธอก็ไม่เห็นแต่ก็ได้พบกับตำรวจได้เดินทางมาที่ตึกนี้แต่ก็พบว่าต้องผิดหวังเมื่อตำรวจพวกนั้นน่ะทักทายกับมาเฟียกันอย่างสนิทสนมแล้วมันก็กำลังขึ้นมาจัดการกับชอ ส่วนทางด้านของชอนั้นน่ะกำลังจะไปช่วยดันเต้แล้วแองเจิลก็ได้วิทยุหาทุกคนว่าพวกมันไม่มีโทรศัพท์มือถือให้ไปดูว่าห้องไหนมีคนอยู่แล้วก็จัดการมันได้เลยแล้วตำรวจซึ่งเป็นหนอนได้ไปเคาะแต่ละห้องว่ามีใครอยู่ไหมซึ่งเมสันสั่งการว่าถ้าเจอใครอยู่ให้จัดการมันได้เลยและถ้าพวกมันออกไปได้อะและเอาเรื่องเนี้ยไปบอกกับคนอื่นพวกเราจบเห่กันหมดแน่แล้วชอก็ได้เข้ามาในห้องของเอวาเอวาก็บอกกับเขาว่ามีตำรวจเข้ามาที่นี่สองคนซึ่งตำรวจพวกนั้นน่ะทำงานให้กับมัน แล้วชอก็บอกว่ามันจะปิดทางเข้าออกทุกทางแล้วก็จะปิดประตูตีแมวเรา แล้วชอกับเอวาก็ได้ออกมาจากห้องซึ่งในตอนนั้นน่ะเครื่องช่วยฟังของเขาก็เกิดแบตหมดขึ้นมาทำให้เขาไม่ได้ยินอะไรแต่เอวาก็บอกว่าไม่เป็นไรเราคุยกันผ่านภาษามือก็ได้แล้วคนที่เฝ้ากล้องวงจรปิดอยู่ก็ได้เห็นทั้งสองคนกำลังเดินมันเลยแจ้งพิกัดให้ทุกคนได้รู้แล้วก็ให้บุกไปฆ่ามันซะ แล้วชอก็ได้ใช้โทรศัพท์ในลิฟต์ต่อสัญญาณเพื่อที่จะโทรไปข้างนอกแล้วเขาก็ได้แจ้งเหตุไปทั้งที่เขาไม่ได้ยินซึ่งในตอนนั้นน่ะมันเป็นเสียงโอเปอเรเตอร์ซึ่งชออ่ะก็ไม่ได้ยินเสียงเขาจึงต้องแจ้งเหตุไปทั้งหมดทั้งทั้งที่ไม่มีใครฟังอยู่ และเมื่อแจ้งเหตุด่วนเสร็จแล้ว เขาก็จึงออกมาแล้วก็โดนยิงทันที แต่โชคดีที่พวกมันยิงยิงเขาไม่โดนทำให้ชอกับเอวาต้องหลบไปในลิฟต์แล้วก็กดลิฟต์ขึ้นไป แล้วเมื่อลิฟต์เปิดออกมา เขาก็ไม่เจอศัตรู เพราะมันไปดักผิดชั้น แล้วชอก็บอกว่า ผมต้องไปเอามือถือ แองเจิลก็ได้สั่งให้ลูกน้องไปหาพวกมันทุกห้อง ก่อนที่ชอจะเข้าไปที่ห้องของเอวา แล้วก็เจอคนที่บาดเจ็บอยู่ ส่วนเอวาก็ได้บอกกับเขาว่า มือถือของคุณน่ะไม่อยู่ที่นี่แล้ว และในตอนนั้นเอง หมอมาเฟียได้มาจับตัวของเอวามาเป็นตัวประกัน แล้วก็สั่งให้ชอวางปืนลง แล้วชอก็ยอมทำตาม และแองเจิลก็บอกไปว่า ไอเนี่ยมันเป็นคนหูหนวกที่พกปืนไม่มีลูก แล้วก็สั่งให้หมอฆ่ามันได้เลย แต่จู่ๆนั้นน่ะหมอก็บอกว่านี่ไม่ใช่งานของฉัน แล้วหมอก็ได้ปล่อยตัวเอวาไป แล้วในตอนนั้นแองเจิลได้เอื้อมไปจับวิทยุ แล้วบอกให้ทุกคนรู้ว่าพวกมันน่ะอยู่ที่นี่ เอวาเลยได้ฟาดหัวมันจนสลบลงไป แล้วชอก็ได้หยิบมือถือของแองเจิลมาปลดล็อก แล้วก็วิ่งหนี ส่วนแองเจิลก็บอกกับเมสันว่ามันเอามือถือของฉันไป แล้วเมสันก็นึกไอเดียขึ้นมาได้ เมสันน่ะได้เอาโทรศัพท์มาโทรหาแองเจิล แต่เอวาก็ได้ไปชิงมือถือจากมือของชอมาได้ทัน แล้วก็เอามาปิดเสียง แล้วชอก็ได้นำโทรศัพท์เพื่อส่งข้อความหาดักเพื่อจะขอความช่วยเหลือ แล้วชอก็เดินเพลินไปหน่อยจนไปเหยียบบับเบิลจนมันส่งเสียงออกมา แล้วเขาก็บอกกับเอวาว่าเราต้องหนีแล้ว โดยพวกเขาก็ปีนหนีผ่านหน้าต่าง แล้วก็เข้าไปที่ห้องห้องหนึ่ง แล้วเมสันก็บอกว่าใครก็ได้ไปจัดการไอ้คนที่เปิดเพลงลั่นฉันให้หน่อย ก่อนที่เอวากับชอจะมาพักที่ห้องห้องหนึ่ง แล้วในตอนนั้นก็มีคนโทรมา และนั่นน่ะก็คือดักนั่นเอง ดักถามว่าเกิดอะไรขึ้น ชอเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ดักฟัง แม้ว่าเขาจะไม่ได้ยินอะไรเลย แต่ก็ได้เอวาช่วยอ่านปากให้ โดยดักบอกว่าเดี๋ยวเขาจะรีบไปที่นั่นทันที แล้วในตอนนั้นเมสันก็ได้สั่งให้ลูกน้องแกะรอยโทรศัพท์ของแองเจิลว่ามันอยู่ที่ไหน และเมื่อรู้พิกัดเขาก็จะบุกขึ้นไปหาชอกับเอวาทันที แล้วมันก็ไปที่หน้าประตูของชอก่อนที่จะเข้าไป แต่ว่าเขาอ่ะนั้นได้หายตัวไปแล้ว ทั้งคู่เปิดประตูหน้าต่างออกมา แล้วก็ไต่ไปตามกำแพง ก่อนที่จะเข้าไปห้องอีกห้องหนึ่ง แล้วก็กำลังลงบันได โดยที่ชอนั้นรู้มันกำลังแกะรอยจากโทรศัพท์ของแองเจิล เขาก็เลยบอกให้เอวาถอดเสื้อคลุมของเธอออก จากนั้นก็เอาโทรศัพท์ใส่เสื้อ แล้วก็โยนลงไปด้านล่าง ให้ผู้มันตามรอยไป แล้วก็หาเขาไม่เจอ เมสันก็บอกว่าเราจะแบ่งทีมกันหามัน ชอกับเอวาเข้ามาที่ห้องห้องหนึ่ง แล้วเขาก็บอกว่าที่เขาหูหนวกก็เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติงาน แล้วในตอนนี้ผมก็เป็นตำรวจไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่เธอก็บอกว่าคุณทำได้สิ แต่ยังไม่รู้วิธี แล้วเอวาก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟัง โดยเธอบอกว่าเธอเกิดมาหูหนวก แล้วก็บอกให้ชอยอมรับกับความเปลี่ยนแปลงให้ได้ เธอถามอีกว่าคุณคิดถึงอะไรมากที่สุด เขาก็บอกว่าเขาคิดถึงเสียงกีตาร์ของลูกสาวที่สุด เอวาก็บอกว่าคุณไม่จำเป็นเรื่องต้องได้ยิน แต่คุณก็สามารถสัมผัสได้ แล้วในตอนนั้นเองดักก็มาพอดีเขามาเพียงคนเดียวไม่ได้เอากำลังเสริมมาทั้งคู่เลยจะลงไปหาเขาโดยใช้ปล่องลิฟต์แต่ในตอนที่กำลังจะกระโดดลงไปไอ้ตำรวจหนอนบ่อนไส้ก็ได้เอาปืนมาจ่อท้ายทอยของชอแล้วชอก็บอกให้เธอกระโดดส่วนเขาก็ได้หันไปซัดกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วในที่สุดชอก็เอาชนะได้ก่อนที่เขาและเอวาจะไต่บันไดลงมาข้างล่างก่อนที่เขาจะเก็บมาเฟียไปได้อีกคน และพวกมันก็รู้ว่าทั้งสองคนกำลังไปล็อบบี้เลยได้ไปดักรอเอาไว้และทั้งคู่ก็ได้มาตามนัดจริงๆและพวกมันก็ได้จับตัวดักเป็นตัวประกันแล้วมันก็สั่งให้ชอวางปืนลงแล้วดักก็ขอโทษเขาแล้วก็ได้หยิบปืนขึ้นมาเพราะเขานั่นเองที่เป็นหนอนบ่อนไส้และพวกมันก็ได้จับตัวทั้งคู่เอาไว้แล้วดักก็ได้บอกกับชอว่าฉันขอโทษว่ะฉันต้องการเงินในการดูแลลูกก่อนที่พวกดักจะเอาเงินมาให้ชอแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นค่าปิดปากแล้วดักก็บอกว่าเอาเงินนั่นนะไปดูแลแซมก่อนที่เมสันจะเอาปืนไปจ่อหัวให้รับข้อเสนอชอจึงต้องบอกว่าเขาขอเงินล่วงหน้าห้าหมื่นแต่เมสันก็ไม่ยอม แล้วดักก็พาตัวชอออกไปโดยในระหว่างที่อยู่ในลิฟต์นั้นน่ะชอก็ได้ขโมยปืนของพวกมันมาก่อนที่จะออกไปนอกลิฟต์แล้วลิฟต์ก็ได้ปิดประตูลงจากนั้นเขาก็ไปหาเอวาที่กำลังนอนอยู่แล้วก็พบว่าพวกมันฉีดยาตาบอดให้กับเธอแล้วแล้วชอก็เอายาแก้โอเวอร์โดสที่อยู่ในห้องน้ำมาฉีดให้กับเธอแล้วเอวาก็ได้ฟื้นขึ้นมาเธอบอกเขาว่ายาเนี่ยมันจะหมดฤทธิ์ภายในสิบนาทีและในตอนนั้นเองพวกมันทุกคนกำลังตามล่าตัวทั้งคู่อยู่ซึ่งพวกมันรู้แล้วว่าทั้งคู่นั้นน่ะอยู่ที่ไหนแล้วมันก็กำลังจะบุกเข้ามาชอก็เลยราดน้ำมันไปที่พื้นแล้วก็จุดไฟเผาเพื่อสร้างควันและในตอนนั้นเองควันไฟที่ลอยออกมาจากอาคารก็ทำให้คนมามุงจำนวนมากแล้วชาวบ้านก็ได้โทรเรียกรถดับเพลิงมาและพวกมาเฟียบางคนมันก็กลัวก็เลยรีบหนีออกไปเหลือก็เพียงแต่เมสันที่ได้คลานมาหาทั้งคู่ก่อนที่ทั้งชอและอีวาจะราดน้ำมันลงบนหัวของมันซะแล้วก็รีบวิ่งหนีตึกที่กำลังโดนไฟไหม้ ทุกคนหนีเอาตัวรอดกันหมดแล้วยกเว้นแต่ดักกับเมสันซึ่งยังคงตามล่าตัวทั้งคู่ต่อไป พวกมันน่ะพยายามไล่ยิงเขาแล้วก็ตามเข้าไปถึงห้องของดันเต้ที่เขานั้นมีลำโพงและเครื่องเสียงขนาดใหญ่และตอนที่พวกมันกำลังเข้ามาทั้งคู่ก็ได้เปิดเพลงจนดังกระหน่ำจนดักทนเสียงไม่ไหวเขาวิ่งหนีเสียงดังออกมาและเมสันก็คิดว่าเขาอะคือพวกของชอแล้วก็ได้ลั่นไกสังหารเข้าไป และในตอนนี้เหลือเพียงแต่เมสันเพียงคนเดียวที่กำลังไล่ล่าพวกเขาอยู่แล้วยาของเอวาก็หมดฤทธิ์จนทำให้เธอนั้นน่ะล้มลงไปกับพื้นแล้วเมสันก็กำลังจะเข้ามาฆ่าพวกเขาและเมื่อมันเข้าไปก็พบว่าเธอนั้นน่ะกำลังนอนอยู่เขาจึงเข้าไปเช็คชีพจรเธอก่อนที่ชอจะเอากีตาร์มาฟาดหัวเขาจนสลบลงไป หลังจากนั้นเขาก็ได้พาเอวาลงไปจากอาคาร แล้วก็ส่งมอบเธอให้กับรถพยาบาล แล้วบอกว่าพวกมันน่ะฉีดยาให้เธอ จากนั้นทีมแพทย์ก็ได้มาทำการปฐมพยาบาล แล้วก็ปั๊มหัวใจของเธอขึ้นมา แล้วหนังก็ตัดกลับมาตอนที่ชอมาฟังลูกของเขาเล่นดนตรีที่งานของโรงเรียน ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้ยินก็ตามที แต่เขาก็สัมผัสถึงความสามารถของลูกสาว และประทับใจในตัวเธอเอามากๆ แล้วเขาก็ได้มองผู้ที่เข้าชมคนอื่น แล้วก็สัมผัสความรู้สึกชื่นชม ที่พวกเขามีต่อเธอได้เช่นกัน ก่อนที่เอวาจะมานั่งข้างเขา และในตอนนี้ทั้งคู่ก็ได้เป็นคู่รักกันแล้ว ทั้งสองคนได้จับมือกันดูการแสดงของลูกสาวของชออย่างมีความสุข แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยก็ตาม แล้วหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับ กับหนังเรื่อง The Silent Hour ปี สองพันยี่สิบสี่ เรื่องราวของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่สูญเสียการได้ยินจากอุบัติเหตุระหว่างการตามล่าคนร้าย แถมยังต้องมาพัวพันกับคดีฆาตกรรมอีก เขาทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเขานั้นบริสุทธิ์ และได้ช่วยเหลือเหยื่อผู้เคราะห์ร้ายผู้เป็นพยานในคดีนี้ด้วย หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับช่อง Movie for You ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ